สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันนะคะพี่ขาองค์แรกที่จะประเดิมเป็นเขี้ยวเสือของหลวงพ่อไสวนะคะพี่เขี้ยวเสือหลวงพ่อไสวนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะเขี้ยวเสือหลวงพ่อไสวนี้นะคะพี่ขามีเนี่ยค่ะ มียันหรือว่ามีรอยจานอันนี้ก็ ดูกันเอาเองนะจ๊ะเพราะว่าแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะตามภาพนะจ๊ะพี่จ๋าเขี้ยวนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะพี่จ๋าถ้าเกิดว่าพี่ๆสนใจแล้วยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆแอดไลน์หาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะพี่ขาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะพี่ขานะคะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อไสวนะคะพี่ขาเขี้ยวเสือหลวงพ่อไสวนี่แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าเขี้ยวเสือหลวงพ่อไสวจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานะคะ จะมีตะกรุดด้านบน2ดอกแล้วก็มีลูกขั้นตุ้มอย่างนี้นะคะพี่ขาหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าลูกอะไรดำๆอย่างนี้ค่ะพี่แล้วก็จะมีเชือกถัก ขั้นหัวท้ายนะคะพี่นะคะตรงกลางจะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ตรงกลางจะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมแล้วก็มีรอยจานนะคะพี่ขาแล้วก็ตรงขั้นตรงท้ายจะมีลูกดำๆอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะเป็นเชือกถักเก่าๆนะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่ขาเนี่ยแล้วตะกรุด2ดอกค่ะพี่ตะกรุดดอกนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมแม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ตะกรุดนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมแม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้ค่ะพี่สวยงามมากเลยค่ะพี่ขานะคะเป็นมีดสาลิกาค่ะพี่ขาเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมพร้อมรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานะคะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขานะคะพร้อม3ห่วงค่ะพี่ขาพร้อมเริ่มพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่เพราะว่าแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะ1ห่วง2ห่วง3ห่วงค่ะพี่ในรูปจะมีรูปหล่อหลวงพ่อเดิมมีมีดสาลิกาแล้วก็มีผ้ายันอะไรต่างๆนานาชนิดค่ะพี่ขานะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าองค์นี้แม่ค้าขอไว้ชุดนี้ค่ะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาคุณลุงเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเปิ่มอะค่ะพี่หนูเองก็ไม่ดูไม่เป็นหรอกค่ะพี่ขาเลยถามเขาเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเปิ่นค่ะพี่นะคะของหลวงพ่อเปิ่นนี่แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่นะคะเป็นหนังเสือนะคะพี่ขานะเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเปิ่นนะคะพี่ตามภาพนะคะพี่เพราะว่าแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นถุงสีผึ้งของหลวงพ่อทาบนะจ๊ะพี่สีผึ้งหลวงพ่อทาบนี่แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขานะคะ เพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะพี่ขาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ ไปบ้านคุณลุงเข้ามาได้พระมาเยอะแยะเลยค่ะพี่ขานะคะ เช้ามาก็ตื่นสายหน่อยรีบอัดคลิปให้พี่ได้ดูกันเลยนะคะพี่ขานะคะ อันนี้ค่ะพี่ขาเป็นพระนะคะพี่ขาในถุงจะมีพระ1องค์แล้วก็จะมีเหรียญ1เหรียญนะคะพี่ขานะคะแล้วก็จะมีเหรียญ1เหรียญนะคะพี่ขาแล้วก็จะมีสีผึ้งกลมๆอย่างนี้นะคะพี่เขียวๆอย่างนี้ค่ะพี่ขาตามภาพนะคะพี่ใน1ชุด1ถุงพี่จะได้ไป3องค์นี้นะคะพี่ขาในราคาที่700บาทจ้ะพี่ฟังไม่ผิดหรอกค่ะพี่ขาในราคา700บาทจ้ะพี่จ๋านะคะถ้าเกิดพี่ปิดนะคะพี่ก็จะได้ไปอย่างนี้เลยค่ะพี่ขา1ชุดจ้ะพี่นะคะหนูก็จะใส่ถุงอย่างนี้ไปให้เลยนะจ๊ะพี่นะคะ700บาทจ้ะพี่ถุงนี้ของหลวงพ่อทาบนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อทาบนะคะพี่ขานะคะ700บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่จ๋านะคะจะเขียนว่าวัดกระบอกขึ้นพึ่งของพ่อทาบนะคะพี่ขา700บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นช่องหมูป่านะคะพี่ขาช่องหมูป่านี่แม่ค้าขอไว้ที่6ขอโทษค่ะ700บาทจ้ะพี่ช่องหมูป่านี่แม่ค้าขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ขานะคะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาเป็นช่องหมูป่าค่ะพี่นะคะ700บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นสิงห์กับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เป็นสิงห์รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,200 บาทนะจ๊ะพี่ขานะจ๊ะ มีสิงห์ค่ะเป็นงานนะคะพี่ขาสิงห์แล้วก็มีรูปหล่อหลวงพ่อเดิมแล้วก็มีผ้ายันมีผ้าอะไรต่างๆค่ะพี่ขาใช่ไหมคะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,200 บาทนะจ๊ะพี่ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,200 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทบดอกเล็กนี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะจ๊ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทบดอกเล็กนี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อทบค่ะส่วนอันนี้จะเป็นแหวนพี่รอดนะจ๊ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นแหวนนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะพี่แหวนนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อชาตรีนะจ๊ะพี่อันนี้จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อชาตรีเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่มีดหมอหลวงพ่อชาตรีเล่มนี้นะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่ขานะคะจะเขียนว่าวัดท่าซุ้งค่ะพี่ขาแล้วก็เลขก็35นะคะพี่ขานะคะวัดท่าไอ้ <coughs> มีดหมอชาตรีค่ะพี่ขานะคะ หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋ามีดหมอชาตรีจ้าภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะพี่ขาได้มาอีกแล้วนะคะพี่ขานะคะ อีเป๋อค่ะอีเป๋อหรือง่างตาแดงนะคะพี่ขานะคะมีคู่ผู้หญิงผู้ชายนะคะพี่ขา หนูขอไว้องค์ละ600 บาทนะคะพี่ขาองค์ละ600 บาทค่ะพี่ ปิด2องค์ 1,200 บาทพร้อมโอนแล้วบวก50 บาท 1,250 บาทจ้ะพี่อันนี้องค์ที่1นะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้องค์ที่1น่าจะเป็นผู้หญิงนะคะพี่ขานะคะ600 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นผู้ชายจ้ะพี่ตาแดงๆนะคะพี่ขานะคะตาแดงๆค่ะพี่ขาอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็น เบี้ยแก้ไม่ทราบที่เลยค่ะพี่ถักเชือกเก่าๆสวยมากเลยค่ะพี่ขานะคะเก่าจริงๆค่ะพี่นะคะเก่าจริงไม่ได้ตกจกตานะคะพี่ขานะคะเนี่ยค่ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ขาเป็นเบี้ยแก้ถักเชือกไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะ700บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นเม็ดขนุนค่ะพี่เม็ดขนุนนี่แม่ค้าขอไว้ที่700บาทเหมือนกันนะคะพี่เม็ดขนุนนี่แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยจ้ะพี่จ๋าเม็ดขนุนค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะจ๊ะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเหรียญนี้นะคะพี่ขานะคะแม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ขานะคะองค์นี้ขอไว้ที่500บาทเหมือนกันค่ะพี่เหรียญโบราณเก่าๆนี่ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหุ้มกระเช้าอย่างนี้นะคะพี่ไม่ใช่หุ้มกระเช้าค่ะถักเก่าถักโบราณหุ้มกระเช้าแล้วค่ะพี่ขาแล้วก็มีห่วงให้นะคะพี่นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทนะจ๊ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญ พระครูอะไรเนี่ย ค่ะพี่ ไม่ทราบว่าพระครูแป๊บนึง ไม่รู้พระครูอะไรอ่ะ <coughs> เนี่ยค่ะพี่จะเป็นเหรียญอะไรไม่รู้ค่ะพระครูอะไรเนี่ยค่ะ ตามภาพแล้วค่ะพี่นะคะ เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะจ๊ะพี่ <coughs> เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อกันเริ่มจับขอบเก่าอย่างนี้นะคะพี่ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อกันนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่พระพุทธองค์นี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขานะคะหลวงปู่ทิมด้านหน้าจะฝังตะกรุดค่ะพี่ด้านหลังจะเป็นรอยเป็นยันหรือเป็นรอยจานนะคะพี่นะคะด้านหน้าฝังตะกรุดเรื่องพลาสติกอย่างนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะสมเด็จองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ขานะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทเหมือนกันค่ะพี่500บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่ขานะคะเหรียญกรมหลวงชุมพรเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นพระเนื้อเมฆอะไรเนี่ย เนื้อเมฆพัดหรือเปล่าคะดำๆอย่างนี้ค่ะพี่นะคะ มีรอยจานด้วยนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทค่ะพี่รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนทรงพระปิดตาค่ะพี่ปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะพี่มีรอยจาน500บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่อโมค่ะพี่ เหรียญพ่อโมค่ะพี่พ่อโมนี่ขอไว้ที่500 บาทนะจ๊ะพี่เหรียญหลวงพ่อโมนี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาปู่เอี่ยมฝังตะกรุดนะคะพี่ปิดตาปู่เอี่ยมฝังตะกรุดอันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นปุหนังค่ะพี่ปุหนังองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ปุหนังองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอุ้มบาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินอุ้มบาทนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อปานขี่ปลาค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่หลวงพ่อปานขี่ปลาองค์นี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็น25ศตวรรษจ้ะพี่จ๋า25ศตวรรษนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่25ศตวรรษนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่อันนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่เลยค่ะพี่ขานะคะองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่อันนี้ก็เหรียญโบราณไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาเปิดหน้าด้านหลังจะเป็นเหมือนถักเชือกเก่านะคะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่500 บาทพอค่ะพี่ปิดตาถักเชือกเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นงบน้ำอ้อยค่ะพี่งบน้ำอ้อยนี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่งบน้ำอ้อยองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลังแบบค่ะพี่ขา เนี่ยค่ะปิดตาหลังแบบนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่หลวงปู่ทวดองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดจ้าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ขานะคะมีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะเป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาโอเคนะคะพี่ขา EP นี้ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงนะคะพี่ขารบกวนพี่ๆแอดไลน์หาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะพี่ขา EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาสวัสดีค่ะ